สวัสดีค่ะ เราไปต่อที่ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ กับเรื่องราวของพระฤหัสย้ายราศี New You Resolution เดินหน้า กับพระพฤหัส เจ้าราศีมีน พฤหัสคือดาวตัวแทนของตัวตนของตนเองนะคะ และเป็นดาวพฤหัสกรรมอาชีพพฤหัส ความสุขุมรอบคอบ ศีลธรรมจริยธรรม ความดีงามนะคะ ผู้ใหญ่ค่ะ คุณธรรมพฤหัสชาวมีนไปอยู่ในเรือน การเงินรายได้แก้วแหวนเงินทองของ ของรางวัลนะคะ สิ่งที่จะได้มาค่ะ ความหมายของกระดุมพระ พฤหัสราชาโชคค่ะ ถ้าบุญเก่าทำไว้ดีหนา โชคดังราชา บุญเก่าที่สร้างสมไว้หนา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ ที่ ดาวพฤหัสเดินถอยหลังที่ผ่านมาจะเดินหน้า วันนี้แหละค่ะวันที่เก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ปีมะโรงงูใหญ่ค่ะ ปีสองพันยี่สิบสี่มาดูกันค่ะ เจ้าราศี มีนธาตุน้ำ ความมั่นคงระดับหนึ่งปรากฏแล้วค่ะ มีโอกาสได้ขยายออกไปอีกค่ะ ในเรื่องราวของการงานมีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆค่ะ อ่าโชคดีนี้ก็ต้อง มีหุ้นส่วนนะคะเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเศรษฐีค่ะ มาสนับสนุนร่วม ลงทุนค่ะ กำลังจะมีโชค จาก เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามมาสนับสนุนเรื่องการเงินค่ะ มีโอกาสไปสู่ ความสำเร็จค่ะ มั่นคงมีฐานะเศรษฐกิจการเงินดี โอกาสได้เริ่มต้นค่ะ สิ่งที่ปรารถนาค่ะมีโอกาสได้ตั้งหลัก ตำแหน่งหน้าที่การงานได้เริ่มต้น ที่มีไฟอยู่นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆเริ่มต้นค่ะได้เลย สุขสร้างได้ด้วยมือชาว มีนนะคะอดีตที่ผ่านมาค่ะ โชคดีนี้ไปยาวๆ ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันจบไปแล้วค่ะสิ่งเก่าๆรกรุงรัง บ้านช่องห้องหอความหวังที่ จะปลายปีนขึ้นไปจบสิ้นไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะถ้าที่ผ่านมา ถ้า ไม่จริงจังมุ่งมั่นตั้งใจก็มีเหตุการณ์ให้ผันผวนปรวนแปรเปลี่ยนแปลงไปนะคะขจัดสิ่งรกรุงรัง นำไปบริจาคนะคะเพื่อจบสิ้นสิ่งเก่าๆนะคะ ดาวตัวแทนของดาวอังคารการเงินรายได้ ดาวอังคารสุภะดาวอังคาร การเงินรายได้ที่จะได้มาตนเองค่ะ ใช้กรรมเก่าจบไปแล้วค่ะ อนาคตไม่ไกลไม่ไกลนะคะก็ โอกาสจะสำเร็จต้องมุ่งมั่นเข้มแข็งค่ะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ จากที่หนึ่งมาใช้ชีวิตอีกถิ่นที่ค่ะการเริ่มต้นนี้เริ่มต้นได้ใหม่เสมอค่ะอุปสรรคครั้งสำคัญการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งพึ่งพาตนเองให้มากอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลก็จะได้ตั้งหลักได้ อัตติอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะอุปสรรคปัญหาใดๆที่เข้ามาก็เป็นยาชูกำลังนะคะ โอกาสชนะประสบความสำเร็จด้วยความเข้มแข็ง ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะการเริ่มต้นได้เสมอค่ะติดต่อค้าขายมีการเงินลาภผลฟลุกเข้ามาค่ะมีรายได้ติดต่อเจรจาเป็นการเริ่มต้นในแต่ละวันที่ขยายผลการเงินออกไปอีกหลายงานเข้ามาค่ะ การขยายผลในการงานนะคะกรรมะ ตัวตนของตนเองค่ะด้วยประสบการณ์สุขุมรอบคอบนะคะบุญเก่า ทำไว้ดี ก็จะทำให้ได้มีการงานเข้ามา เยอะเลยนะคะสร้างงาน สร้างรายได้ เป็นการเริ่มต้นที่คิดเอาไว้ในใจนะคะเฉลิมฉลองกับความสำเร็จนะขยายผลงานร่วมยินดี ร่วมกันกับคนที่รักที่สนับสนุนค่ะ ไปสู่ความรุ่งเรืองได้รับการสนับสนุนจากอีกฝ่าย สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจเป็นการเริ่มต้นที่เฉลิมฉลองความยินดีมีร่วมกัน ถ้าปรารถนา ที่จะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ ก็ได้พบกับ ความ สำเร็จดังที่ใจปรารถนาค่ะ สำเร็จนะคะ บทสรุปของ ชาวมีนค่ะ เสาวนมาในรอบ สามสิบ ปีได้ลาภใหญ่ค่ะ เสาอยู่ในเรือนของวินาศห่างไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เสานี้ เล็งไปที่อรินะคะ อุปสรรคปัญหาความหนักเหน็ดเหนื่อยยากฝ่าฟันมาด้วยสมองดีสติปัญญาดี โลกหมุน มารอบนี้ อีกสองปีครึ่งนะคะ ได้ลาภจากต่างถิ่นแดนไกล ความห่างไกล เสาในเรือน วินาศราหูคู่มิตรนะคะ ราหูทับลัคนานี่ก็จะได้ลาภการเงินผลตอบแทนจากความรู้ความสามารถเดินทางใกล้ๆก็ได้พบกับความสำเร็จได้พบกับเนื้อคู่คนต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนไกลค่ะ อาหารการดิน อาหารการกินดมสมบูรณ์ได้ลาภใหญ่มีโอกาสมีโรงเรือนโรงงานบ้าน มั่นคงให้กับชีวิตค่ะ มีความสุข เดินหน้าต่อไปค่ะ มีโอกาสได้เดินทางใช้ชีวิตต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลมีความสุขค่ะ ได้พบกับผู้นำลาภผลมั่นคงมาสู่ชีวิตค่ะ เดินหน้าต่อไปค่ะ เมื่อพอใจและพอเพียงสุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบ หมุนมาในรอบ นี้แหละค่ะ คำแนะนำจากชาลีแองเจิลนะคะ Service Mind ค่ะ ยินดีรับใช้เป็นผู้ให้ค่ะ จัดระเบียบ ปูเตียงตัวเองเรียบร้อยแล้วก็จัดชีวิต ของคนอื่นต่อไปค่ะ ยินดี กับความสำเร็จ Support ขอบคุณที่มาสนับสนุนกันและกัน มีเสาเรือน มีหลังคาบ้าน มีอาหารการกินบนโต๊ะ พร้อมอุดมสมบูรณ์ เราก็มีสุขไม่น้อยไปกว่าใครค่ะ มีความมั่นคง ของลาภผล จาก คุณงามความดีที่ทำไว้นะคะ โลกหมุนมานี้ให้ทุกคนพอเพียง อยู่ที่เราพอใจแล้วก็บริหารต่อไปด้วยความสุข Grow Grow Mindset ค่ะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ตามวันเวลาแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ กับพระรหัสเดินหน้าต่อไปค่ะ New You Resolution ค่ะ